อยู่แต่ว่าก็จะเอารถป้ายรถปิกอัพนั่นล่ะมันสิรถบ่รถปิกอัพมันสิรถตัวหนึ่งบ่มันสิมา
อืม อืม
สิบหกหรือเปล่า
ฮะ
สิบหกคือศูนย์หกอยู่ล่ะว่ารถปิกอัพมันต้องรถนะ
อืม
ป้ายรถปิกอัพ
เออสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ เอฟ ซี มือโปรเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับเนาะมาขอโชคขอลาภจากปู่หลุบครับ เอฟ ซี ครับงวดก่อนนี่เพิ่นมาเนาะครับเนาะเพิ่นก็มาจุดได้หาตัวเดียวหาบ่มีหยังเอาศูนย์ใส่กับได้หาศูนย์เต็มๆครับงวดก่อนๆผุนเพิ่นมาเนาะครับเนาะเพิ่นก็มาได้อีกครับ เอฟ ซี ครับได้สองงวดสามงวดติดกันมายามใดก็แห่งว่าได้ยามนั้นครับ เอฟ ซี ครับอ่าส่วนของแม่เฮียงเนาะครับเนาะเพิ่นเดินทางมามื้อนี้เพิ่นเปิดตู้ครับ เอฟ ซี ครับสิเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นแล้วเด้อครับเด้อขออนุญาตเพิ่นแล้วเรียบร้อยครับ เอฟ ซี ครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะไปเบิ่งแม่เฮียงเพิ่นสิพาขึ้นไปขอโชคขอลาภจากปู่มื้อนี้สิได้เลขตัวใดครับ เอฟ ซี ครับเป็นแนวทางให้กับฝากตอนให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะอ่ะตามแอดไปครับ เอฟ ซี ครับนะไปแม่เฮียงบัดนี้พาไปเบิ่งแหน่จุดธูปไว้ตรงไหนแม่เฮียงอย่าไปอยู่แดดได้เด้อฮ้อนแห้งเด้ <laughs> ฮ้อนแดด สิไปยืนอยู่แดดไปซ่องบ่เห็นได้เฮาซ่องจากจ้ะทางในพี่ละนะครับเนาะเอาบาดนี้ครับ เอฟ ซี ครับตั้งไว้ข้างในพี่ละมันออกไปแดดบ่ได้ครับมันฮ้อนแห้งโพดโอ้บังแดดให้ได้เด้อปู่เด้อฮ้อนแห้งหลายครับผมฮ้อนแห้งคัก
ไฟ
บ้านเฮาสิหนาวบ่เนาะปีนี้เนาะ
เทียนก็อยู่ในจุดสักวันยังมาหลายมันก็
ครับผมเอาให้เพิ่นมาปักอยู่ข้างในให้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเพราะว่าข้างนอกมันแดดร้อนโพดครับครับ เอฟ ซี ครับจุดไว้แล้วถ้ารุ่นพร้อมกันครับว่าสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะมีเพิ่นมาจากมาจากไหนเนาะครับพี่เนาะโอ้มาจากเมืองเลยพุ่นน่ะป้าดตัวอืมเพิ่นก็เดินทางมาทางไกลมาจากเมืองเลยเพื่อมาขอโชคลาภจากปู่คือกันเนาะครับผมคนแถบนี้นะครับเนาะหนองบัวลำพูเมืองเลยอุดรธานีขอนแก่นแวะมาขอโชคขอลาภกับปู่หลุบเป็นประจำครับ เอฟ ซี ครับ เอ้าทยอยมาเรื่อยๆบัดนี้ โอ้พุ่นนะครับอีซี่ครับเพิ่นกำลังลังกันมาครับอีซี่ครับ
จุดทางนี้บ่ไกล
อืม
อันนี้
จุดธูปเทียนไปถวายที่ เทียนถวายไปถวาย ธูปเทียนไปไหนมาจุดที่ ธูปเทียนมาจุดข้างนอก
อืมครับผม เอา เอา ไม่เฮี้ยงเพิ่นสิเสียงเซียมซี่ก่อนติ คือบ่ว่าจังไดเนาะบัดเนาะ มาลอยเสียงอยู่ผู้เดียวเนาะ อืม
อ้าว
เนาะได้จักอันละบัดนี้
เดี๋ยวสองสองกับสิบเจ็ด
สองสองกับสิบเจ็ด เอาเลขสองสองกับสิบเจ็ดเลขเซียมซี่นะครับเด้อเดี๋ยว มาเบิ่งนี่สองสองกับสิบเจ็ด สองสองกับสิบเจ็ดเอ้าคือได้หลายตัวแท้
จำสองเทียนะ
อืมท่านสองเทีย เอาสองสองกับสิบเจ็ดครับสิตรงกับเลขถูกบ่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับอันนี้เด้อครับเด้อ เลขสองสองกับสิบเจ็ดนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้สิตรงกับเลขถูกบ่ เพิ่นเสียงเสียมซี่เบิ่งเอาเอาสองใบได้ติ ครับผม อ่าสิเอาแต่เลขถูกไม่เฮี้ยงผู้เดียวเด้อครับเด้อเพราะว่าเลขถูกเพิ่นจุดไว้เพิ่นคอไว้หลายเนาะครับเนาะ บรรยากาศภายใน ด้านในครับพี่ซี่ครับ อาศัยความร่มเย็นจากปูนี่ล่ะ ใส่เพิงความร่มเย็นเนาะครับเนาะ ระวังล่อเลขทูบอยู่นี่ไม่เฮี้ยงมาเว้าสู่ฟังเนี่ย ว่าตอนยุ่งเทพได้ จักงวดแล้วแต่ไปยุ่งเทพก็ได้ อืมแห่งแห่งแห่งว่าเฮาซื้อไปมันถึงถือเอง
จ้ะ
อืม
ซื้อไปก็ซื้อเองมัน
ก่อนสิมานี่ฝันดีบ่
ก็สิมากับฝันดี
ฝันว่าจังได
ฝันว่าน้องที่เสียไปน่ะ
อ๋อ
ไปถือรถส้น ถือรถไปไปส้นรถรถปิกอัพเขา
อืมเอาเอาใบนั้นออกอืม
ไปถือรถปิกอัพอันนี้ก็เลย
เออ
ก็เลยไปส้นรถปิกอัพก็เลยว่าเออไปเบิ่งน้องผู้ใดอัน
เอ๊ะ ย่างไปส้นหรือบ่ฮึหยัง
ขี่ไปส้นเขา
ขี่ย่างไปส้น
ขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่โอขี่รถมอไซค์
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส้นรถรถปิกอัพ
อ๋ออืม
ก็เลยว่าเออแม่นน้องเจ้าของบอกเลยย่างไปเบิ่ง
อืม
ย่างไปเบิ่งมันก็เลยว่าน้องเจ้าของก็เลยอุ้ม
อืม
อุ้มน้องขึ้น ว่าน้องเสียชีวิตไปแล้ว
โอ้ตาย
ตายก็เลยว่า
อืม
อุ้มน้องก็เลยตำรวจมาเบิ่งบัดนี้ก็เลยว่าอุ้มน้องน่ะกลับบ้าน
เออ
ว่าอันน้องเขา ตรวจอันเบิ่งศพเบิ่งหยังแล้วก็เลยอุ้มน้องเอาน้องกลับบ้าน
เออ โอ้เพิ่นสันนิสุทธิ์เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
ก็เลยสิพาเพิ่นกลับไปทำบุญ
ก็เลยว่าพาน้องกลับบ้านทำบุญ
ตามประเพณี
ทำบุญบัดนี้ก็แต่ว่าไปบ้านพ่อกับแม่หลังเก่าล่ะแต่ว่ามันเป็นบ้านผู้อื่นแต่ว่ามันเป็นบ้านว่าเป็นบ้านพ่อแม่ ก็เลยไปก็เห็น
อืม
คนก็หลายเนาะคนก็มาหลายหลาย
อืม
มันก็เลยว่าบ้านเลขที่เขาเจ้าถามว่าบ้านเลขที่เท่าใดเขาว่า หนึ่งสี่ หนึ่งสี่บัดอายุน้องก็
โอ้
ว่าสี่สิบเอ็ดคือกัน
ฮะ
กับอายุน้อง
บ้านเลขที่สิบสี่
บัดนี้ สี่สิบสี่สิบเอ็ดอายุน้องก็สี่สิบเอ็ด
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก่อนว่าชัด
สี่สิบเอ็ด
บ้านเลขที่สี่สิบเอ็ด
แม่นสี่สิบเอ็ดกับอายุน้องก็สี่สิบเอ็ด
ผู้ตายก็อายุสี่สิบเอ็ด
แม่น
โอ
บัดนี้รถมอไซค์ที่ว่า
้
รถชนนั่นรถปิกอัพนั่นสามห้า สามห้า
เอ่อ ป้ายทะเบียนสามห้า
จ้ะที่ว่าไปชนรถปิกอัพน่ะรถปิกอัพก็
เออ
เดี๋ยวเห็นรถปิกอัพก็เลยเห็นสองห้าศูนย์เจ็ด
สองห้าศูนย์เจ็ดอืมครับผม อืม
ก่อนสิมานี่ล่ะค่ะ
โอ้มี F มี เอฟ ซี เพิ่นว่าฝันว่าพ่อไสวเสียชีวิตว่าซั่นว่า โอ้ครับ เอฟ ซี ครับเลขอยู่นำพ่อไสวเด้อครับ เอฟ ซี เอาอยู่กับแม่เฮียงนี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ ก็เลย ก่อนสิมานี่ว่าเถอะ
ก่อนสิมานี่
อืมเห็นว่าฝันดี
แม่นฝันดีก็เลย
อืม
จะสิออกบ่ออกแต่ว่าก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะสั่งไว้หลายแล้ว
อ๋อ ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
สั่งไว้ สี่สี่หนึ่งสั่งไว้อย่างละสิบใบ
สี่หนึ่ง
ครับ สี่หนึ่งสี่สั่งละสิบสั่งละสิบใบแล้วก็สามห้าห้าสามก็อย่างละสิบใบ
อ๋อ โอ้สามห้าห้าสามอย่างละสิบสี่หนึ่งหนึ่งสี่อย่างละสิบ
ยังยังมันมาส่งจ้ะ
โอ้สี่สิบใบแล้วตัวนี้
จ้ะสั่งไว้แล้วก่อนสิมาสั่งไว้แล้วแต่ว่าเพิ่นเอามาให้
ป้าดตัวสั่งไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว อื
แต่ว่าใกล้มื้อพุ่นละเขาเจ้าสิเอามาให้
ม อ๋อเขาเจ้ากำลังเตรียมมาให้อยู่
เขาเตรียมแล้วแต่ว่าบ่ทันเอามาให้
อืม บ่ซื้อตัวอื่นเลยซื้อแต่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่กับอันสามห้าห้าสามนี่
อ่าตัวอื่นตัวอื่นก็ยังบ่รู้ก็ ก็สิซื้ออยู่แต่ว่า
อืม
ก็จะเอารถป้ายรถปิกอัพนั่นล่ะมันสิรถบ่รถปิกอัพมันสิรถตัวหนึ่งบ่มันสิมา
อืม อืม
สิบหกหรือเปล่า
ฮะ
สิบหกหรือศูนย์หกนี่ล่ะว่ารถปิกอัพมันต้องรถนะ
อืม
ป้ายรถปิกอัพอ่ะ
เออ
มันรถ
ป้ายรถ
รถปิกอัพรถของปิกอัพ
เออ
มันจะออกบ่สิบหกหรือศูนย์หก
มันตัวใดเกาะ
มันสองห้าศูนย์เจ็ด
สองห้าศูนย์เจ็ด
แม่นมันสิลดลงมาบ่
เออเป็นศูนย์หกเป็นทันบ่
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อ๋ออืม
มันสี่สิบเจ็ด
ครับ
คนตายมันก็ต้องศูนย์เนาะ
เออแม่นอยู่ดอกแต่ว่าคนตายเอาไปบ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดที่ อ่าอายุก็สี่สิบเอ็ดพอดี ครับ เอฟ ซี ครับเอาให้บ้านนี้จำไว้เด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดสิเขียนและสรุปตัวเลขให้ฟังไปก่อนเนาะครับเนาะ
แต่ว่าสิออกบ่ออกก็บ่ฮู้เนาะ
อืมครับผมในความฝันก็คือความฝันเนาะ อืมเฮาฝันแบบไปเฮาก็เว้าไปจังซั่นล่ะครับ เอฟซี
แต่ว่าเอารถเลขธูปนี่แหละมาหาปู่รูปเราสิให้ประจำ
ครับ อืม ครับผมใช่ครับผมใช่ครับ อายุหกสิบหกสิบสองปีหกสิบสามย่างครับ เอฟ ซี ครับ อ่าพ่อไสวหกสิบหกสิบสามนะครับเด้อวังหันมันออกไปหกสิบสามบ่ได้จักบาทครับ เอฟ ซี ครับ เพิ่นก็เสียดายนำอยู่ผู้เพิ่นฝันเห็น
ฝันเกี่ยว ฝันเกี่ยวอยู่ออกไป
อืม หกสามเต็มๆเลยครับ เอฟ ซี ครับเอาบัดนี้ไม่ไม่เฮี้ยงไปเบิ่งกันธูปให้แน่มันตัวใด บ่กล้าออกไปมันแดดโพด <laughs> เอาให้แม่เฮียงไปเบิ่งให้ได้จักตูแล้วเนาะครับเนาะ
แปดสองแล้วค่ะ
แปดสองแล้ว
สองยังอยู่
ยังอีกตัวหนึ่ง
มันตัวหนึ่งแต่ว่าแปดสองมันได้ใหม่ไปเครื่องเดียว
โอ้แต่เลขแปดเห็นชัดบ่
ในแปดนี้ตัดเลขสองจะกำลังเป็นเครื่อง
อืม อืมครับผมเอาเลขทูบมาแล้วครับแปดสองแล้วครับพี่ซี่ครับ รุ่นตัวที่สามไปพร้อมกันนะครับเด้อตรงกับครับพี่ซี่ครับเล่อยากนั่นอยากน้อย ครับแปดสองเอาตัวล่างเป็นอย่างนอบัตรเนาะ
เก้า
เห็นปะ
หก
ฮะ
หกสอง
แปดสองหกบ่
อืมแปดสองหกแม่นอีหลีออกอีหลีแปดสองหก
อืม เอาเลขทูปแปดสองหกเนาะ
แม่น แปดสองหก
ชัดเจนมันปะ
อืม
อ๋อชัดเจนครับ
แปดสองหกงามพอ
งามมันปะ
ให้สามตัว
เออสามตัวเลยงวดนี้ได้สามตัวเลยเอางวดที่
งามค่ะ
เอาครับอยู่ซี่ครับแปดสองหกชัดเจนเนาะครับเนาะแดดออกอีกแล้วครับต้องเฝ้าโฮมก่อนโทรศัพท์ที่โดดอีกครับสรุปตัวเลขเนาะครับเนาะมีเฮี้ยงเพิ่นฝันก่อนที่เดินทางมาเด้อครับเด้อเพิ่นฝันได้สี่หนึ่งกับสามหาเนาะครับเนาะเพิ่นว่าน้องเพิ่นไปอ่าเกิดอุบัติเหตุครับพี่ครับเกิดอุบัติเหตุก็เลยอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับเนาะเอาไปบ้านในที่สี่สิบเอ็ดครับพี่ครับอ่าส่วนมอเตอร์ไซค์สามหาครับพี่ครับเลขทูปมื้อนี้ได้แปดสองหกหรือแปดสองเก้านะครับเนาะสองสามตัวนะครับพี่ครับเอาหัวขึ้นให้พร้อมกันกันพลาดครับพี่ครับอันนี้มีเฮียงเพิ่นเดินทางมาจากทางไกลนะครับเด้อเพิ่นมาขอโชคขอลาภนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนมื้อนี้เนาะครับเนาะให้ เอฟ ซี จงโชคหมานกันทุกคนทุกคนครับ เอฟ ซี ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับสำหรับผู้เฒ่าเฮาก็เตรียมปากกาสมุดดินสอมาจดไว้เนาะครับเนาะให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะโชคลาภจงมาเกิดกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม เอฟ ซี จงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ เอฟ ซี ครับเอาได้กันทุกคนแล้วเนาะครับเนาะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ